สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นถ้อยคำเพื่อเตือนตนครับ ทุกท่านครับ ถ้อยคำที่สั้นง่ายทรงพลังทำให้รู้จักการปล่อยวางไม่ยึดติดนั่นก็คือคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คำว่ามีความสุขกันนะฮะเชื่อมั่นว่าผู้ฟังทุกท่านนั้นได้เจอเจอคนทั้งโลกเคยเจอเจอความสุขครับมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมและอื่นๆมีผู้กล่าวไว้ว่าทุกครั้งเมื่อมีความสุขให้ดื่มด่ำให้เสพนะครับให้มีความสุขกับมันอย่างเต็มที่เนื่องจากว่าไอ้เจ้าความสุขอ่ะเขาอยู่กับเราไม่นานนะเนื่องจากเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ในขณะเดียวกันครับคนทุกคนบนโลกใบนี้ ตั้งแต่ยาจกจนถึงราชาย่อมมีเหมือนกันนั่นคือมีความทุกข์ ทุกครั้งที่เกิดความทุกข์ให้เราเข้าใจว่ามันอยู่กับเราไม่นานครับเพราะเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คนที่จะนำหรือดึงให้ความทุกข์อยู่กับเราตราบนิรันดร์นั่นคือตัวเราต่างหากครับปรุงแต่งฉุดรั้ง นำมาคิดแล้วก็ฟุ้งซ่านสุดท้ายก็ซึมเศร้านะครับแล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยความหดหู่ดังนั้นทุกครั้งที่มีความทุกข์ให้เข้าใจเดี๋ยวนั้นเลยว่ามันอยู่กับเราไม่นานเพราะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่สิ่งที่ควรอยู่ในจิตใจของคนทั้งโลกแม้กระทั่งตัวของเราเองผู้พูดก็ทำอยู่เสมอครับสิ่งที่ควรมีอยู่ในจิตใจของเรานั่นคือความทรงจำที่ดีครับการดำเนินชีวิตที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่สร้างสรรค์นั่นคือความทรงจำที่ดีที่เราควรเก็บเอาไว้ นึกถึงระลึกถึงคิดถึงเพื่อให้เกิดพลังเกิดความปิติปราบปลื้มดังนั้นครับการดำเนินชีวิตก็มีอยู่มีความสุข ปล่อยวางครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีความทุกข์ปล่อยวางครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สิ่งที่ควรทำครับเก็บเกี่ยวความทรงจำที่ดีนั้นไว้เป็นเรื่องเล่านะฮะเป็นประสบการณ์จะให้เป็นบทเรียนหรืออุทาหรณ์ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องนั้นมันคืออะไรดังนั้นครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปความเจริญรุ่งเรืองเขารออยู่นะครับการหยุดยั้งในบางเรื่องเป็นสิ่งดีแต่ถ้าหยุดยั้งในเสียทุกเรื่องน่าจะไม่ดีเพราะมันจะทำให้เรานั้นสูญเสียโอกาสดังนั้นภายใต้นิยามวลีที่ว่าใครเจอเราเขาโชคดีจึงทำให้เรานั้นทรงพลังนะฮะการปรับตัวถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันการปรับตัวไวปรับใจเร็วนะฮะทำความเข้าใจกับทุกสถานการณ์เราย่อมได้ดีในที่สุดวันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ